พามาลำบากลำบนครับพี่น้องเอ้ยอะไรนี่ วนไปทั่ว เฮ้ย ครับหอดโอ้ย โอ้ย โอ้ย เงา คนเลยบ่ ไปครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับอยู่กับช่องอยู่กับเขาครับผม มื้อนี้พาไปหาน้ำครับ ไปครับพี่น้องตามเขาครับผม ไปหาน้ำอยู่เขาครับมื้อนี้ครับ โอเคครับผม ติดตามกันไปเรื่อยครับ หาน้ำดอยครับ ไปครับสายน้ำครับ ไปหาน้ำครับ หาน้ำมาใส่พี่น้อง มื้อนี้ โอ้ย ทางไหนเนาะบัดนี้ ครับสายน้ำครับ ตามท่อ PVC ไปเลยครับ ไปครับ ไปต่อครับผม โอ้เมียกับเมียครับ ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย มาปีนเขาเฉย เฮ้ย ลำบากลำบนครับ เฮ้ย โอเคครับแล้วก็ติดตามผลงานกันต่อเนื่องครับผม ไปหาน้ำครับมื้อนี้ครับภารกิจไปหาน้ำ ใกล้ถึงยังป้อม
น้ำโคตรเหนือ
ใกล้ถึงยังพี่ ไม่มีคำตอบจ้ะ มีคำตอบพี่น้อง หาสิไปอีกไกลครับ มีขนาดเลย ย่างขึ้นเขามาพี่น้องเอ้ย ถ้าก็ไปหาเห็ดอีก โอ้ยเราจะฮอดมอง อีกไกลครับนี่ครับ อีกโดนครับเราจะฮอดครับ ไม่ไหวละ เมียพักหลายรอบแล้วเนี่ย โอ้ย ลำบากคักครับ อยู่ในป่าในเขาครับพี่น้องเอ้ยอยู่กับเขาครับผม หนูเจ๊ยำนงไปเอาอะไรมา ไหน
เก็บดอกแก้อีก
อะไรอยู่บ่
อะไรนะเขาข้าง
นี่ครับ ดอกแค่ครับ ดอกแค่ปลาบ่
ดอกแคบหมูจ้ะ
ไปตลาดมึง
ไม่สลับนะ
ตามไป ไปครับ ค่อยติดตามผลงานกันไปครับผมแวะเก็บดอกแค่ได้หลายอยงนึง ไปพี่น้องไป โอ้ยังเมื่อยพี่น้อง โคตรเมื่อย ไปครับไปหาน้ำครับ แรงไอ้ทำก็เก่าครับนี่โอ้ นี่ครับเดี๋ยวท้ายข้างหน้าเบิ้งครับพี่น้องครับ นี่ครับลักษณะเขาเจ้ามาเอาน้ำครับ เอาน้ำภูเขาครับ โอ้ ไม่เคยมาจักเจียพี่น้องอ่ะ มาครับมาส้มเบิ้งกันครับ การเอาน้ำภูเขาเป็นอะไร มาบักไก่นะครับ นี่ครับน้ำครับเอาหน้านี้ครับ
นี่นะ
นี่ครับหอนแล้วครับพี่น้องครับ
แต่อันนี้มันยังขั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นตาขึ้นเฮวของกูนี่ขึ้นขาขึ้นยามันนั่นเนาะ
อันนี้คือนี่ของเขาหนาพระเพียร
น้ำบาง
หน้าเนื้อเป็นของลูกอี
มาแปล
แล้วของป้านิ่งมันจะอยู่สุดคือขุน ที่แหลกปีมังเสียปออีนี่ก็ปอย่นเข้าใจเอาปอย่นเก่งใจปออี
ไปห้องพอติจะเอาอะไรกันนะ
แต่นี่
นี่เนี่ยฟัดนี่
แต่นี่เป็นของปออีแหละเนี่ยนี่ล่าสุดขุนเป็นของป้านิ่งที่ปีเกออกกว่านั่นเข้าใจอ๋อ ทั้งหลายใส่ท่อ เอาไว้เหนือ ไปหาเหล้าเป็ดเหล้าหมูของแม่ดำเนาะเพราะเป็นที่ของเพิ่นเข้าใจอ๋อ
นุ่มพอตีที่มันใส่ท้องต่อเลยก่อน
บ่ เอาแค่หัวใจมันเองเนาะล้างไว้ดีบ่ได้ มันไม่เป็นหนึ่งนะ แต่ปุ่นเขามาใส่ทีหลังเลย แล้วมาเพียตั้งไง แกนี่บอกขาเลยเนี่ยแกนี่ กำโอ้นี่อย่างเงี้ยสมอง ผมแก เดี๋ยวพ้นเนี่ย
พอได้น้ำห้อยก็ให้ ที่ได้ใจดีมั้ง
ก็มาถ่าย
จะได้บอกไปเอาที่ผมกับปอแมวพุทธนะ
ไอ้ยา
มาถ่ายยังกูจะไปทำ
ปอแมวใหญ่เลย
มาเจียดไข่พอดีแหม
ผมไปกับปอแมวพุทธมาลงต้มแต่โอ้สมัยที่ไม่ก่อบงหรอก
โอ้โหแล้วคนที่เนี่ย
อยู่ใต้ปานิ่งขนาด
โอ้อยู่สวนน่าจะเพิ่มกันเนี่ย
ก็เป็นใส่ต่อพ่อนะ เฉพาะแม่หมอเนี่ยเดี๋ยวนี้บอกหูไผเอาของแกเนาะเอา แกกับยังบอกไปเยี่ยมนี่ดอกแกว่าสิปอแกมันนั่นโน เอาหันก็ยังมานี่แกยังบอกไปเยี่ยมถ้าแกไปเอาของเขานี่มีคนอื่นไปเอาของแกนะที่ว่านี่นะแกจะบุ้มฟัง เพราะผมกับแกไปเป็นคนพุทธกับปอแมวนะ แกลงมือต้มเหล้าที่แรกเขาใจอ๋อไปพุทธันไม่ไผไปเอาอ๋อ
หาเรื่องขึ้นไปพอนั่นเด้อ
ห้อยก็ห่าง
บอก ไปอุ้ม
ยุ่งกัน
ไปเยี่ยมนั่นกัน
ยุ่งกัน ทางเหนือเขาว่าเฮ้ไม่ น้ำป่าที่ใต้จะนำไหล
แต่พอถึงตาปิ้งเนี่ยนะไปกับปอแมวนะ แต่มันใต้แม่ปันจากแม่ปันไปหาตาปิ้งมันอ๋อ
ลือผมคือลือว่าได้ตาลือ น้ำผมตีต่อกูเดี๋ยวเอากูมาของกูจะทำลิ้นอะไร จะผมจะตื้อวุ้
พุ่นกับไม่สองแง่งจะเอ็นห้วยปุ่น
อืม
นั่นก็ เบาแง่งเขาละเอาแง่งตรงนี้ตั้งเทศในฝาเนี่ยปุ่นหนาห้วยปุ่นหนา
ถ้าตีสำเนียงไผนี่
ของเขา
ต้องเหนือวะ
อืม
คนมาครั้งนั้น
เอาห้องคุยกัน
โอเคครับพี่น้องครับคลิปนี้แค่มาจอง ที่เอา
เวลาเป็นนั่นเขาไปกูจัก
น้ำไปซื้อครับ บ่คันได้มาเอามื้อนี้ แค่เฮามาจองไว้ซื้อครับผม
เป็นเจ้าของที่
เดี๋ยว
มันจะ
มื้ออื่นค่อยมาเอา
ฉันว่า
ท่อมาต่อครับผม
มันแต่มันเป็นของปีเพิ่น
โอเคครับสำหรับมื้อนี้ครับผม โอเคครับพี่น้องครับ
เอาลงละ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับโอเคครับผม สำหรับการเอาน้ำอยู่บนดอยครับผม อยู่ป่าอยู่เขาครับผมต้องใส่น้ำใส่ไฟนะครับเนาะ นี่เฮาก็มาเอาน้ำครับผมเอาน้ำอยู่ดอย โอเคครับผมไปติดตามกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ